สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตนะคะการทำผัดเส้นคล้ายๆผัดไทยนะคะสำหรับเด็กแพ้กลูเตนนะคะ พวกแป้งสาลีไข่ที่เด็กๆทานไม่ได้นะคะ กินเข้าไปแล้วอาจจะแพ้ ตาบวมคันเป็นลมพิษค่ะ ลูกแม่หมวยก็เป็นเหมือนกันนะคะ แพ้ไข่แพ้แป้งสาลีค่ะ ก็วันนี้ก็ลองมาทำเมนูง่ายๆนะคะสำหรับเด็กแพ้สำหรับแม่ๆคนไหน ที่คุณลูกนะคะเป็นแพ้โปรตีนกลูเตนเหมือนกันอลองมาดูนะคะ ขั้นตอนการทำทำยังไง เรามาดูกันค่ะ ขั้นแรกเรามาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ก็จะมีเส้นเล็กค่ะ น้ำมันพืช หมูนะคะ หมูสับ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวของเราใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ เมกาเชฟนะคะ ของเขาจะ ไม่มีกลูเตนแป้งสาลีนะคะ น้ำตาลนะคะ หอมแดงสับ เต้าหู้ หั่นเต๋านะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศของแม่หมวยก็จะใช้เป็นยี่ห้อนี้ค่ะ โรซ่านะคะ อ่านส่วนผสมแล้วไม่มีแป้งสาลีเป็นส่วนประกอบนะคะ เพราะพวกซอสส่วนใหญ่เนี่ย ยี่ห้อทั่วๆไปเนี่ยจะมีส่วนผสมของแป้งสาลีนะคะ คุณแม่ต้องอ่านให้ละเอียดนะคะ เพื่อความปลอดภัยของลูกๆของเรานะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะที่ลูกๆชอบ อวันนี้จะใช้เป็นแครอทต้มนะคะ กับกะหล่ำปีต้ม ต้มให้นุ่มค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนนะคะ ไม่ชอบทานผักค่ะ แข็งนิดเดียวก็ไม่ได้นะคะ อย่างลูกของแม่หมวยเนี่ยก็ต้องต้มนิดนึงให้นุ่มนะคะ เพื่อที่จะเคี้ยวง่ายๆ เรามาดูการทำกันเลยค่ะ ค่ะ ขั้นแรกก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ แล้วก็ใส่หอมแดงสับนะคะ ผัดเจียวให้เหลืองหอมเลยค่ะ คุณแม่หมวยใช้แถบอยู่นะคะ ในการทอดเต้าหู้ค่ะ แต่จริงๆต้องทอดไว้ก่อนนะคะ อันนี้ทำง่ายๆนะคะ มือสมัครเล่นก็ทำได้ค่ะ ทอดให้ออกเหลืองๆหน่อยนะคะ พอเริ่มเหลืองแล้วก็เจียวหอมแดงของเราให้เหลืองหอมไปพร้อมกันค่ะ พอเหลืองเสร็จแล้วก็ใส่ผักนะคะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไปน้อยๆก่อนนะคะ อ้อ คุณแม่หมวยลืมหมู จริงๆต้องผัดหมูก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกระทะใส่หมูลงไป ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ผัดรวมกันนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ให้ท่วมๆค่ะ แล้วก็ใส่เส้นเล็กค่ะ ผัดให้นุ่มนะคะ ซอสก็จะซึมเข้าไปในเส้นนะคะ เราก็ลองชิมดูว่ารสชาติพอดีแล้วหรือยัง เดี๋ยวใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวอีกหน่อย รสชาติก็จะออกหวานๆเค็มๆ อมเปรี้ยวนิดๆนะคะ ของซอสมะเขือเทศ อร่อยแล้วค่ะ เส้นเราก็นุ่มแล้วนะคะ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดไทยเส้นเล็ก ซอสมะเขือเทศค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะ ว่าลูกๆเราชอบไหม อืม อ่าน้องเฟิร์ส พี่กดยัง
หมดแล้ว
อร่อยไหมคะ
อืม
ชอบไหมคะ
อืม
อ่าเฟิร์สรีบกินนะพอรีบกินมันจะดีมากเลย ถ้ามันเรากินช้าๆแล้วไม่มีใครรอเราลูก รีบกินรีบกิน อาโย อ่ะ
อร่อยไหมคะน้องเฟิ
อร่อยค่ะ
ร์ส อันนี้เป็นเมนูโปรดของน้องเฟิร์สนะคะ
เฟิร์สกินหมดเกลี้ยงแล้วลูก
น้ำด้วยนะคะ
แก้วนี้เหรอ
ค่ะ
แก้วครึ่ง อะไรนะ อะไรนะ
แม่ถ่ายวิดีโออยู่อย่าเพิ่งพูดอะไรเยอะ กินไปก่อนนะคะ โอเค
อืม
อย่าทำตาเหล่สิ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
กินให้หมดนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเมนูโปรดของน้องเฟิร์สไหมคะ
เป็นค่ะ
อ๋อ ใช่เลย จะหมดไหมเนี่ย
หมดค่ะ ยังไงก็ต้องหมดอยู่แล้วเมนูโปรด
<laughs> โอเค ทานเยอะๆนะคะ ใกล้หมดแล้ว น้องเฟิร์สสู้ๆค่ะ อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อ้าว คำสุดท้ายแล้ว
แม่จะต้องถ่ายชีวิตประจำวันของหนู
กินให้หมดเร็ว สู้ๆสุดท้ายละ อู้ คำใหญ่ อืม เกลี้ยงเลยค่ะ กินดีๆลูกหกแล้ว กินในจานไม่เลียไม่เอาไม่เก็บ อืม ไม่กวาดให้ ไม่ต้องเลียจานนะ อืม อืมก่อน อืมก่อน หมดแล้ว เย้ ตบมือด้วยค่ะ ตบมือด้วยค่ะ
กินน้ำด้วย
นี่ไงน้ำ อ่ะ กินก่อน เมนูนี้นะคะ น้องเฟิร์สชอบมากเลยค่ะ อู้ สุดยอดเลยอ่าแล้วจบ
แม่ต้องถ่ายชีวิตประจำวันของหนู
โอเค อ่ะ จบคลิปก่อนนะคะ มองกล้องค่ะ ตอนนี้เราลาไปก่อนนะคะ สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย